ครั้งสุดท้ายที่เคนชนะรอนนี่นั้น ย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยครับ ตั้งแต่ปี สองพันสาม ในรอบ แปด คนรายการ The Masters นะครับ เคนเอาชนะไป หกต่อห้า
Three.
แทงซ้ายเลยครับลูกนี้ไม่ลง
On the outside. Six.
เคนนั้นทำ Century Break ไป สามร้อยห้าสิบหก ครั้งนะครับ ส่วนรอนนี่นั้น หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ครั้งไปแล้ว